ในส่วนของเพชรเอกอ่ะ มันก็มีหลายประเด็นนะแต่ประเด็นอันดับแรกที่เพชรเอกพูดมาเลยมันก็คือประเด็นเป้าหมายเหมือนกันครับ
อืม
ใช่ไหมครับ คือ อย่างที่ คุณมอนหรือบางคนพูดเนี่ยก็คือเป้าหมายมันต้องชัดเจนเนี่ย ที่สำคัญคือถ้ามันชัดเจนก่อนนะเขาบอกว่าจะเกิดความพยายาม
อืม
แต่ถ้าบอกว่ามีเป้าหมายแล้วแต่มันไม่พยายามแสดงว่ามันไม่ชัดเจนนะใช่ไหมคุณสิทธิ์ ใช่ป่ะ คือถ้าเป้าหมายไม่ชัดเจนมันไม่พยายามถูกไหม
อืม ใช่ใช่
แล้วก็อันหนึ่งที่ผมก็รู้สึกว่านะเคยรู้สึกเหมือนกันว่า ถ้าเราไม่อยากตาม downline เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรวะอะไร คือเพราะอะไรนะคิดไม่คิด คือบางทีอาจจะคิดไปเองว่าคือเขาอาจจะไม่เอาอะไรเงี้ย หรือไม่รู้จะทำอะไรต่อเนี่ยแสดงว่าเรารู้สินค้าน้อยอะไร มันก็บางทีเรื่องเล็กเล็กน้อยมันอาจจะมีมันก็เข้ามาได้นะแล้วก็อันหนึ่งก็คือให้ฟังคลิปของ FCA นะ EP 32อ่ะ ให้ไปฟัง
อ๋อ EP 32
ครับแล้วก็ เรื่องของการฟังเขาบอกว่าอย่างที่เราตอนเนี้ย พอดีซูมสมายเนี่ยพยายามเน้นเรื่องการจับประเด็นเนี่ยซึ่งมันก็ตรงกับที่เพชรเอกบอกว่าเวลาเราฟังเนี่ยเราให้ฟังจับประเด็น เพื่อเอาไปใช้ต่อ
อืม
แต่มันไม่ได้อาจจะใช้ทั้งหมดถูกไหม
ใช่ใช่
มันอาจจะเพื่อไปใช้ต่อเราก็ ไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อน ก็ฟังเฉยๆเงี้ยเอามัน แล้วก็ไม่มีอะไรแต่วันนี้ก็ รู้สึกว่าเฮ้ย บางทีเรามาแชร์กันเนี่ย เราใช้ต่อเรื่องอะไรอะไรไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดแต่เราใช้ต่อเรื่องนี้อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ทำให้ได้ดีนะรู้สึกว่า ในประเด็นเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มทำแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนึงเขาบอกว่า อะไรนะ downline มีเราต้องเห็น downline มีคุณค่า แล้วก็ตามให้เต็มที่ก่อน เพชรเอกพูดคำนี้นะ ตามให้เต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็กระบวนการติดตาม downline อันนี้ผมก็ไม่เคยตาม downline หรอกนะ มีแต่ว่าตามไปหาสินค้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ขั้นตอนแรกมันต้องใช้สินค้าก่อนแล้วก็ จริงๆนี่เป็นเริ่มจากใช้สินค้าจนประทับใจหรือบอกต่อเนี่ยด้วยความรู้สึกที่ดีๆอะไรเงี้ยครับ มันเป็น step อ่ะ ผมว่าทุกอย่างมี step แล้วส่วนจะเพิ่มให้เขาเป็น ABO อะไรเงี้ย มันมาจากการที่เขาอยากจะต้องเป็นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ นอกจากสินค้าแล้วเนี่ยเราควรจะ คุยเรื่องแผนการตลาดบ้าง อะไรเงี้ยหยอดหยอดอย่างที่คุณสิทธิ์ชอบพูดเลยนะ หยอดหยอดไว้บ้างอะไรเงี้ย ผมว่า ก็ดีนะแล้วก็ วันนี้โคตรโดนเลย ของใครอ่ะของเขาบอกว่ารู้แล้ว ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยบางคนก็บอกว่ารู้แล้ว แต่ต้องทำด้วยนะอะไรเงี้ยด้วยค่าเฉลี่ยเขาบอกว่าที่คุณมอนพูดกี้ทำ 3K แล้วบอกไม่เอาแล้วก็ล้มเลิกอะไรเงี้ยนะบอกต้องใช้ค่าเฉลี่ยเช่นต้องมากกว่า10 คนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเจออะไรเงี้ยบางที มันพอทำคนที่8แล้วยังไม่เจอบางทีเราก็รู้สึกเฮ้ยมันจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เพชรเอกบอกว่าต้องมากกว่า10คนก็ถึงจะเจอ มันเป็นค่าเฉลี่ย แล้วส่วนของ FCA เนี่ยเดี๋ยว ของ FCA แล้วกันนะครับ FCA เนี่ยท่านก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกอะไรดีการพัฒนาตัวเองสู่โลกดิจิตอลแล้วอ่ะ เป็นหลัก แล้วก็ ท่านบอกว่าสิ่งที่คนใหม่ๆควรจะต้องทำอะไรท่านก็บอกมาเป็นข้อๆแล้วแหละ น่าจะอยู่รวมๆกันอยู่เนี่ยประมาณสัก12 ข้อนะที่ผมจำได้ที่แกทำแต่ก็ เขาบอกว่าให้ใช้ไดอารี่ด้วย เพราะว่าการอบรมตอนนี้ มันจะต้องลงเรื่องการอบรมด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีซูมเยอะหรืออะไรพวกนี้ต้องใช้ไดอารี่แหละ แล้วก็ เราต้องฝึกเป็น host อ่ะ ต้องฝึกเป็น host แล้วต้องเป็น host ด้วยไม่ใช่ฝึกอย่างเดียว นะครับ ก็อันนี้ ผมว่ามันก็ เราต้องพัฒนาแล้วแหละตอนนี้ ผมก็พยายาม12 ข้อผมก็ยังติ๊กติ๊กดูอะไรว่าที่เรา ยังไม่ได้ผ่านบ้างอันนี้ก็น่าจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ ก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้ครับประมาณนี้หลัก